สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้เป็นคลิปการเรียนการสอนจริงๆของเทอมนี้นะคะ เป็นคลิปแรกเลย ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวเองก่อน ครูชื่อครูนวลสวัสดิ์อุ่นทะ จะเรียกว่าครูนวลหรือครูหนิงก็ได้ สอนวิชาเคมีสี่ คือวิชาของเรานะคะ คือวิชาเคมีสี่ สามารถส่งงานได้ที่ห้องสำนักงานกิฟเต็ด ห้องนี้อยู่ใต้อาคารหอประชุม หรือตรงข้ามห้องคหกรรมนั่นเอง อ่าครูได้แนบรูปถ่ายมานะคะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้จักครูก็จะได้หาครูเจอเนาะ อ่ะต่อไปค่ะ มาดูที่ชีตการเรียนการสอนเลย ตอนปิดเทอมครูได้ส่งคลิป ทบทวนบทเรียนเป็นเรื่องของความหมายของกฎของเบส เป็นเรื่องของทฤษฎีกฎเบสของอาเรเนียส แล้วก็บอนสเตดลาวรีและก็สุดท้ายคือลิวอิส ซึ่งลิวอิสครูลืมส่งคลิปไปให้นะคะ นักเรียนนักเรียนเว้นที่ไว้ให้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะจดคลิปนี้นะคะ อ่ะ มาดูเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของครู ผิดพลาดประการใดไม่ต้องอภัยให้ครูนะคะ แค่ไลน์มาบอกเนาะ แล้วเดี๋ยวครูจะได้แก้ไข อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการแตกตัวของกรด โอเค การแตกตัวของกรด กรดจะแตกตัวให้หืมกรดจะแตกตัวให้อะไรคะ ให้ H บวกออกไป กรดแตกตัวให้ H บวกออกไป H บวกหรือที่เราเรียกว่าโปรตอน โปรตอนมาจากธาตุไฮโดรเจน ธาตุไฮโดรเจนตามสัญลักษณ์นิวเคลียร์นี้เลยนะคะ ธาตุไฮโดรเจนที่เสียอิเล็กตรอนออกไปหนึ่งตัวจะกลายเป็นโปรตอน ซึ่งโปรตอนหรือ H บวกนี้เมื่ออยู่ในน้ำสามารถเคลื่อนที่ได้ พอมันเคลื่อนที่ได้มันจะสามารถอะไรคะ เมื่อมันเคลื่อนที่ได้มันจึงสามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเอง อ่า ไอออนเคลื่อนที่อิสระจึงนำไฟฟ้าได้เนาะ โปรตอนเมื่อรวมกับน้ำจะเกิดเป็นตัวนี้ค่ะ เอช สาม โอ บวกที่เรียกว่าไฮโดรเนียมไอออน ไฮโดรเนียมไอออนนั่นเอง ตัวอย่างแรกนะคะ กรด ตัวนี้มีชื่อว่าไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรคลอริก โอเค มันจะแตกตัวให้อะไรคะ กรดจะแตกตัวให้ H บวกนะให้ H บวก H บวกไปไหน H บวกไปให้กับน้ำ H บวกจะไปรวมกับน้ำเสมอนะคะ จะกลายเป็นไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวกนั่นเอง และอีก อีกไอออนหนึ่งที่เหลือที่ไม่ได้ไปรวมกับใครเลยคือ Cl ลบ ก็ถูกนำมาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ รวมกับ Cl ลบ คลอไรด์ไอออนนั่นเอง ตัวต่อไป กรดคลอริก อ่ะ กรดคลอริก มันเป็นกรดมันก็ต้องแตกตัวให้ H บวกอีกแล้วค่ะ แตกตัวให้ H บวก H บวกไปรวมกับใครคะ ไปรวมกับน้ำเจ้าเก่า ไปรวมกับน้ำเกิดเป็นไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวกเนาะ อีกไอออนที่เหลือ ไอออนที่เหลือค่ะ เหลือเป็นกลุ่มเลย ซี แอล โอ สาม นั่นเอง ซี แอล โอ สาม C อ้าว ลืมเขียน ลืมเปลี่ยนสี ซี แอล โอ สาม มีประจุเป็นลบ เพราะว่า H บวก H เอาบวกไปด้วยนะคะ ดังนั้น ซี แอล โอ สาม จึงเหลือประจุลบ หมดหน้านี้แล้ว หน้าต่อไป โอเค อ่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่ากรดไนตริก ไนตริกแอซิดเนาะ เหมือนเดิมค่ะ แตกตัวเป็น แตกตัวให้ H บวก H บวกไปรวมกับใครคะ ไปรวมกับน้ำ และเหลืออะไรคะ เหลือ เอ็น โอ สาม ลบ โอเค อ่ะ ตรงนี้ไปเขียนเองนะคะ ตัวอย่างข้อนี้นักเรียนไปเขียนต่อเองเนาะว่าเกิดเป็นอะไร ไอออนอะไรกับอะไร มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวนี้อยากให้รู้จัก ตัวนี้มีชื่อว่ากรดอะซิตริก กรดอะซิติก อะซิติก ติกติกไม่ตริกค่ะ กรดอะซิติก อ่ะ กรดอะซิติกเป็นกรดน้ำส้มสายชู อยากให้นักเรียนรู้จักกับตัวนี้ค่ะ ซี โอ โอ เอช ซี โอ เอช นี้นักเรียนจำไว้เลยนะคะ มันเป็นอนุพันธ์ของกรดอินทรีย์ มันเป็นกรดอินทรีย์เลยไม่ใช่อนุพันธ์ มันเป็นกรดอินทรีย์ค่ะ กรดอินทรีย์คือกรดที่สามารถกินได้นั่นเอง กรดน้ำส้มสายชูเนาะ ตัวนี้คือกรดน้ำส้มสายชู เวลามันแตกตัว อ่ะ ขอลบก่อนนะคะ เวลามันแตกตัวแบบนี้ค่ะ H ด้านหลังจะหลุดออกไปค่ะ H บวก H บวกไปรวมกับน้ำ โอเค เกิดเป็น เอช สาม โอ บวก อีกไอออนหนึ่งที่เหลือเมื่อ H บวกหลุดออกไป ด้านหน้าทั้งก้อนเลยค่ะ ยกออกมาเลยค่ะ C H สาม C O O ลบ นั่นเอง บวกกับ C H สาม C O O ลบ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่ากรดซัลฟูริก กรดซัลฟูริกนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ากรดซัลฟูริกมีไฮโดรเจนอยู่ทั้งหมดสองตัว มีไฮโดรเจนสองตัวแปลว่ามันแตกตัวได้สองครั้งนั่นเอง แตกตัวได้สองครั้งเนาะ ครั้งที่หนึ่งและก็ครั้งที่สอง มาดูการแตกตัวครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งไฮโดรเจนหนึ่งตัวจะหลุดออกมาก่อนค่ะ หนึ่งตัวจะหลุดออกมาไปให้กับน้ำเนาะ เกิดเป็นอะไร ตรงนี้เว้นไว้นะคะ ต้องมาเขียนตามครูนะ เกิดเป็นไฮโดรเนียมไอออน และอีกไอออนหนึ่งที่เหลือเขียนในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เดาได้ไหมคะว่ามันคืออะไร มันคือตัว นี้นั่นเอง ไฮโดรเจนสองตัวหายไปหนึ่ง เหลืออยู่หนึ่ง ยังคงเหลืออยู่หนึ่ง และ เอส โอ สี่ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอส โอ สี่ กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มมีประจุรวมเป็น อืม กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มมีประจุรวมเป็นลบ เพราะว่า H มันพาบวกไปด้วยเนาะ ตัวนี้มีชื่อว่า ไฮโดรเจนซัลเฟต ไฮโดรเจนซัลเฟตค่ะ โอเค อ่ะทีนี้ อยากให้ดูเรื่องคู่กรดคู่เบสนิดนึงเนาะ ขอลบก่อนนะคะ โอเค อ่ะ ซัลฟูริกมีสมบัติเป็นกรด ตัวนี้มีสมบัติเป็นกรด เอ๊ะ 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 มาสิ มีสมบัติเป็นกรด เออ โทษ โอเค ซัลฟูริกมีสมบัติเป็นกรดคู่ของมัน ด้านหลังญาติของมันนั่นเองก็คือไฮโดรเจนซัลเฟต ตัวนี้เป็นกรด คู่ของมันจึงมีสมบัติเป็นคู่อะไรคะ คู่อะไรคะ คู่เบสค่ะ คู่เบส คู่เบส สมบัติของคู่เบสก็คือมันเป็นเบสนั่นเอง มันเป็นเบสเนาะ นั่นแสดงว่าไฮโดรเจนซัลเฟตเป็นเบสก็ได้ มาดูการแตกตัวครั้งที่สองค่ะ การแตกตัวครั้งที่สอง ไฮโดรเจนซัลเฟตเนาะ ตัวเดิมเลย มันยังมีไฮโดรเจนเหลืออยู่หนึ่งตัว มันจึงแตกตัวได้ แตกตัวให้ H บวก โอเค ไปรวมกับน้ำ เกิดเป็นไฮโดรเนียมไอออนอีกแล้วค่ะ เอช สาม โอ บวก และไอออนที่เหลือค่ะ ไฮโดรเจนหลุดออกไปแล้ว เหลือแค่ เหลือแค่อะไรคะ เหลือแค่ เอส โอ สี่ ประจุล่ะเป็นเท่าไหร่ เดาได้ไหม ประจุเดิมคือหนึ่งลบ ประจุเดิม เป็นหนึ่งลบ ลบหนึ่ง ไฮโดรเจนพาบวกไป พาบวกออกไป บวกลดลงไปหนึ่งตัว ก็แปลว่าเป็นลบ เนาะ ไฮโดรเจนพาบวกออกไป ลบไป ลบหนึ่ง ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะลูก ลบหนึ่ง ลบกับบวกหนึ่ง ก็คือลบสองนั่นเอง ดังนั้นประจุของ เอส โอ สี่ ตรงนี้ เนาะ ก็เลยเป็นลบสอง มาเขียนตรงนี้ค่ะ เอส โอ สี่ สอง ลบซัลเฟตไอออนนั่นเอง หมดหน้านี้แล้วนะคะ อ่ะ มาดูการแตกตัวของเบสบ้าง การแตกตัวของเบส ข้อสังเกตเบสนะคะ เบสจะต้องมี โอ เอช ตามหลัง โอ้ย <coughs> เบสจะมี โอ เอช ตามหลัง ถ้าเบสที่ไม่มี โอ เอช อ้าว ถ้าไม่มี โอ เอช ตามหลัง จะเขียนรวมกับน้ำ น้ำก็คือ เอช ทู โอ นั่นเอง ถ้ามี โอ เอช ตามหลังอยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนรวมกับน้ำนะคะ ไม่ต้องเขียนรวมกับน้ำ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม มี โอ เอช ตามหลัง เราจะไม่รวมกับน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเครื่องหมายลูกศรหัวเดียวหรือสองหัว ไม่ต้องรวม แต่ดูข้อที่สี่ ข้อนี้เนาะ ข้อนี้ไม่มี โอ เอช ตามหลัง เราจึงต้องเขียนรวมกับน้ำนั่นเอง โอเคค่ะ อ่ะ ข้อแรกแตกตัวเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะ ตัวนี้มีชื่อว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนั่นเอง แตกตัวเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าเป็นบวก ด้านหลังเป็นลบ ตัวเป็น Na บวก โซเดียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออน อ่ะ ตัวที่สองค่ะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ แคลเซียมไฮดรอกไซด์แตกตัวแบบนี้เหมือนกัน ด้านหน้าเป็นบวก ด้านหลังเป็นลบ ได้เป็นแคลเซียม แคลเซียมหมู่อะไรคะ แคลเซียมหมู่ หมู่อะไรไม่รู้ หมู่สองค่ะ แคลเซียมหมู่สองประจุเป็นสองบวก อ่ะ แคลเซียม รวมอีกอันนึงก็คือ โอ เอช เนาะ โอ เอช มีอยู่กี่กลุ่มคะ โอ เอช ห้อยสอง แปลว่ามีสองกลุ่ม เลขสองอยู่ด้านหน้า สอง โอ เอช ลบนั่นเอง เลขสองอยู่ด้านหน้านะคะ เลขห้อยไว้ด้านหน้า ข้อที่สาม อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ เหมือนเดิมค่ะ แตกตัวแบบนี้ ด้านหน้าเป็นบวก ด้านหลังเป็นลบเนาะ ข้อนี้นักเรียนทำเองนะคะ มาดูโจทย์ข้อที่สี่ ตัวนี้มีชื่อว่า แอมโมเนีย อ่า มันไม่ มันไม่มี โอ เอช อยู่ในตัวเนาะ มันจึงต้องพึ่ง โอ เอช จากน้ำนั่นเอง นั่นแปลว่า อ่า เดี๋ยวนึกย้อนไป ทฤษฎีกฎเบสของบอนสเตดลาวรี เบสคือสารที่รับ H บวกเข้ามา ดังนั้นตัวนี้จะต้องรับ H บวก รับจากไหนคะ รับจากไหน รับจากตัวข้างเคียงนั่นเอง ตัวข้างเคียงก็คือน้ำ นั่นแปลว่าน้ำจะต้องแตกตัว อ่า น้ำแตกตัวเป็น H บวกกับ โอ เอช ลบ และ H บวกตรงนี้จะไปให้กับแอมโมเนียนั่นเอง แอมโมเนียรวมแล้วก็เลยกลายเป็น เดิมมีไฮโดรเจนสามตัว เพิ่มเข้าไปหนึ่งตัวก็เลยกลายเป็นสี่ ไฮโดรเจนพาบวกไปด้วยประจุบวกจึงปรากฏด้วยนั่นเอง เหลืออีกไอออนหนึ่งที่ไม่ได้ ไม่ได้คู่กับใครก็คือ โอ เอช ลบ เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า แอมโมเนียมไอออน แอมโมเนียกับแอมโมเนียมนะคะ เนียกับเนียม อยากให้จำตัวนี้ไว้ให้ดีนะคะ มักจะออกข้อสอบเนาะ หน้าต่อไปเลย หน้านี้อยากเอาไว้ให้เป็นการบ้านจังเลยค่ะ เรียนเป็นการบ้านแล้วกันนะคะลูก โอเค ครูขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ จบคลิปแรกก่อน เพราะว่าถ้ายาวกว่านี้นักเรียนอาจจะหลับได้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย